องค์นี้นะคะเป็นองค์พระแม่ลักษมีมหาเทวี เป็นองค์มหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็น คู่บารมี แห่งวิษณุ นารายณ์ พระองค์นี้เป็นปางนะคะโปรยประทานทรัพย์ เทลงหม้อกะลัดพานทองนะคะ ทั้ง องค์เนี่ยเป็นเนื้อทองเหลือง ทั้ง มือซ้ายและมือขวาด้านบนเนี่ยนะคะ ถือ ดอกบัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มั่งมีสีสุข พระองค์นี้นะคะเป็นพระองค์แห่ง องค์มหาเทพแห่งสินทรัพย์และเงินตา ซึ่งจะมีท้าวกุเวร เป็นผู้ที่คอยดูแลทรัพย์ เป็นผู้ที่ถือกุญแจ ไขประตูทรัพย์ ท่านใดที่มีความศรัทธาต่อองค์พระแม่ พระองค์ก็จะคอยโปรดหนุนนำนำทาง ให้ได้เจอธุรกิจที่ดีให้ ได้ มีสภาพการเงิน เงินทองเนี่ยที่ไหลเวียนหมุนเวียนเข้ามา ในปางนี้นะคะเป็นปางที่มีความสง่างามสวยงามซึ่ง ตั้งแต่ ศีรษะเศียรของพระองค์นะคะจนกระทั่งถึงฐานบัว พระองค์ประทับอยู่บนฐานบัวซึ่งเป็นฐานเนี่ยดอกบัวคว่ำแล้วก็ดอกบัวหงาย มือด้านล่างทั้งสองมือด้านซ้ายของพระองค์ประทานพร ให้ผู้ที่ศรัทธาบูชา นะคะมือด้านขวา ประทานเงินทองไหลมาเทมาลงสู่พานทอง ในสัญลักษณ์ของ เงินที่ไหลลงมาใส่พานนั้น มีสัญลักษณ์โอมซึ่งเป็นสัญลักษณ์ขององค์มหาเทวีองค์ สัญลักษณ์ของเทพ นะคะ รอบๆพระองค์ก็จะมี ความสูงประมาณ11 นิ้วนะคะองค์นี้ ทรงชุดเทพ ซึ่งมีสร้อยสังวาลอยู่ด้านหน้าพระองค์นะคะอยู่ใกล้ๆนะคะจะมีสร้อยสังวาลซึ่งเป็นสร้อยสังวาล มี พระองค์ใส่เส้นที่1เส้นที่2มี2เส้นนะคะ ใส่ชุดซาหลี ซึ่งเป็นสวมชุดซาหลีของ อินเดีย ฐานบัวมีความงดงามนะคะลักษณะของฐานบัว เป็นกีบที่หงายขึ้นแล้วก็หงายลงนั่นหมายความว่า ท่านเนี่ยมีอริยฐานะมรรคผลที่อยู่เบื้องบนเนี่ยอย่างสูงส่ง มีบริวารที่คอยดูแลซึ่งมีนกฮูกนะคะ เป็นบริวารของพระองค์ท่าน ใส่ กำไลข้อมือนะคะ งานนี้สวยงามเลยทีเดียว เท้าของพระองค์ท่านด้านซ้ายนะคะ เหยียบฐานบัว ฐานเล็ก น้ำหนักองค์นี้นะคะ ประมาณ 5 กิโล ท่านใดสนใจ บูชา ให้ติดต่อในเว็บไซต์พระพิฆเนศวรนะคะ เป็นนอเนนนะคะ เนศวร หรือแอดไลน์เข้ามาแอดกเนศขีดกลางอินเดีย หรือติดต่อในใต้ลิงก์นี้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะสอบถามในการบูชา เรามีขั้นตอนในการบูชา องค์พระแม่ลักษมีมหาเทวี ให้ทั้งหมด 3 ฉบับ มีการนำขึ้นหิ้งในวันไหน และ สิ่งที่สำคัญนั่นคือ ดูทิศในการตั้งองค์พระองค์พระแม่ลักษมีมหาอุมาเทพระแม่ลักษมี นะคะ และ สิ่งที่สำคัญนั่นคือ ควรจะถวาย อะไรให้กับองค์พระแม่ ทางเรานะคะได้นำสูตร ในการบูชาขององค์เทพทุกๆพระองค์ค่ะ ในพระองค์นี้ก็จะเป็น หลักใน อินเดียโบราณที่ได้บูชาพระองค์ท่านมานะคะ